ครับ สวัสดีครับผม อ่า สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับ กับบรรยากาศถนนหนทาง แต่วันนี้จะพานั่งรถดูนะครับ แถวถนนบางขุนเทียนนะครับ ชายทะเล นี่ครับ มาดูบรรยากาศริมทางนะครับ ก็จะ สวยงามนะครับ สบายตานะครับ สอง ข้างทางก็จะเต็มไปด้วยน้ำนะครับ ผมจะไปทำบุญนะครับที่วัดโรงวัวนะครับ หรือว่าวัด ประชาบำรุงนะครับ แถว เข้าไปทางในนะครับ เกือบจะถึงท่าข้ามนะครับ เป็น แถวป่าชายเลนนะครับ ทางนี้นี่ครับ จะเลี้ยวขวานะครับ เข้าไปทางวัดลูกวัวนะครับ เห็นบรรยากาศมันสวยงามนะครับ สบายๆนะครับ ก็เลยเก็บมาฝากกัน เผื่อพี่น้องท่านใดนะครับ อยากจะขับรถมาเที่ยวนะครับ ซอยเทียนทะเล ยี่สิบห้า นะครับ ทางไปวัดลูกวัว หรือว่าวัด ประชาบำรุงนะครับ ผมจะไปที่นั่นนะครับวันนี้ มีรถเมล์แดงวิ่งออกมาด้วยนะครับ ก็สองข้างทางนะครับ เต็มไปด้วยต้นโกงกางนะครับ แถวนี้จะเป็นป่าชายเลนนะครับ ก็จะมีร้านอาหาร ให้บริการด้วยนะครับ แถวนี้เนี่ยครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็น ร้านอาหารริมน้ำนะครับ ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศสบายนะครับ หายใจทั่วปอดเลยนะครับ มาแถวนี้ ข้างทางนะครับ จะมีแต่น้ำนะครับ เป็นน้ำก่อยนะครับ นี่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เป็นป่าชายเลนนะครับ ถนน วิ่งไปทาง วัดลูกวัวนะครับ ใครอยากจะไปทำบุญนะครับ ที่วัดลูกวัวนะครับ ก็ใช้เส้นทางนี้ได้นะครับ เป็นวัดที่ไม่ใหญ่นะครับ ก็ กำลังพัฒนานะครับ ก็ ผมก็เคยไปทำบุญที่นั่นนะครับ ก็วันนี้ก็จะไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นี่ครับ มีแต่น้ำนะครับ เขาเลี้ยงกุ้งหรือว่าเลี้ยง หอยหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นี่ครับ ถ้ามากลางคืนนี่ต้องบอกว่าเปี่ยวมากนะครับ ถนนเส้นนี้ ลึกมากนะครับ ไปทะลุออกถึงท่าข้ามเลยนะครับ สำหรับเส้นทางนี้นะครับ ถนนสองเลนวิ่งสวน มาจากถนนเทียนทะเลนะครับ ซอย ยี่สิบห้า เลี้ยวเข้ามานี่ ก็มาดูบรรยากาศนะครับ ป่าชายเลนกันนะครับ วันนี้ บ้านเรือนคนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็มี เป็น ช่วงๆไปนะครับ ก็ห่างๆกันหน่อย กลางค่ำกลางคืนนี่ก็ น่ากลัวนะครับ แถวนี้คงจะเปี่ยวน่าดูนะครับ ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ป่าชายเลนนะครับ ต้นโกงกางหรือเปล่านะครับ มี สองฝากฝั่งนะครับ ข้างหน้านะครับจะเป็นวัดลูกวัวนะครับ ผมจะเลี้ยวเข้าไปในวัด มาธุระด้วยนะครับ มาทำบุญนะครับ วันนี้ นี่ครับ ยังตรงไปต่อได้อีกนะครับ ไปจนถึงท่าข้ามนะครับ ถนนเส้นนี้ วัดประชาบำรุงนะครับ วัดลูกวัว ก็เป็นวัดที่สร้างใหม่นะครับ ยัง ไม่เจริญเท่าไหร่นะครับ มีพระ อุโบสถนะครับ โบสถ์ใหญ่นะครับ สร้างใหม่เลยนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับ วันนี้บรรยากาศ ถนนป่าชายเลนนะครับ ผมก็จะมาทำบุญที่วัดนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ ก็ อยู่แถวแถวบ้านเองนะครับ แถว บางขุนเทียนนะครับ ชายทะเลพระรามสองนี่แหละครับ นี่ครับ โอ้โห โบสถ์สวยงามมากครับ ถ้าใครอยากจะมาทำบุญนะครับ มาได้นะครับ วัดลูกวัว เงียบสงบดีนะครับ บรรยากาศก็สบายๆนะครับ โบสถ์สวยงามจริงๆครับ แต่วันนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ติดตามช่อง BaoRin วันนี้พามาดูถนนป่าชายเลนนะครับ กับ โบสถ์สวยงามนะครับ ของวัดลูกวัว ท่านไหนว่างนะครับ อยากจะมาทำบุญมาเที่ยวก็ ขับรถมาได้นะครับ ถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับ มีร้านอาหารเยอะแยะนะครับ อาหารทะเลอาหารสด ก็มีขายกันตลอดทางนะครับ จาก ถนนบางขุนเทียนถนนพระรามสองเลี้ยวเข้ามาเลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลำลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง BaoRin ด้วยนะครับ สวัสดีครับ